ใช่
ตอนนี้ประเทศไทยมีหิมะเลยเหรอครับ
มากเลยแต่เหมือนมากเหมือน
แต่ยังดีโชคดีไม่เจอแยม
จะลองเข้าอีกตู้ไหม
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนโดนแป้ง
ก็เป็นอย่างที่เห็นก็เป็นอย่างที่เห็น
ผมต้องบอกอย่างนี้ฮะจริงๆผมยกให้กับคุณโด่งนะครับ
โด่งทุกคนเลยอันนี้
แต่บอกแล้วคุณตีร้องเหมือน
อ้าว
เหมือนว่าท่องเอาเหมือนว่าท่องเอา เพลงนี้เหมือนท่องเอาเลยตีร้องดีแต่ตีแบบเหมือนไม่ค่อยอยู่กับเพลงฮะจะเอาเต้นเอามันมากกว่า ขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกนะครับคุณตีครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่สมจิตครับ
ทางนี้
ดิฉันให้โด่งค่ะว่าแม่ดูแม่ตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงนี้เนี่ยเขาทุ่มเทเขาซ้อมเขาก็ทำกันบ้านมาส่วนไอ้ตี ไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนดีแค่นี้ค่ะป่า
เดี๋ยว
ผม
มึงไม่ใช่คนดีเนี่ยเขาหรือ
ตี
ท่านี้
จะย้อนเทปดูถ้าชี้มาทางกูแล้วก็
หนูอาชีพไปทางตีแต่ตาหนูมองผา
จริงๆท่านี้เนี่ยผมได้ท่ามาจากเพลงน้ำโมของพี่นุ้ยเลยนะครับ
แต่ตีเนี่ยเขาก็มีเป็นความกตัญญูเป็นเด็กที่กตัญญู
เขาเอาท่าเต้นเนี่ยมาจากเพลงนโมของพี่นุ้ย พี่นุ้ยที่เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ครับ วันก่อนเข้าฝันผมฮะ
ไปเข้าฝันพี่นุ้ยไปเข้าฝันอันนี้เขาพูดนะเขาพูดนะ
ทุกวันนี้นอนกับผีนะ
ตีพี่ยกให้ตีนะแต่ทำไมมือมันไปหยิบผิดสีก็ไม่รู้
เอ้า
ไม่จริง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 พี่ป่าเชื่อเหรอ
ไก่พูดพี่จะไม่เชื่อได้ไง
ป่าเชื่อจะยกให้ตีเนี่ยนะ
เจ้าชายแห่งวงการ commentator
พี่ลืมไปแล้วลืมตำแหน่งนี้ไปแล้ว
เชิญ
แต่จริงๆสนุกทั้งคู่เลยครับน่ารักทั้งคู่แต่ว่าเพลงที่ตีร้องอ่ะมันยากมากมันต้องทำการบ้านมาแหละตีอาจจะนอนเยอะไปหน่อยก็ได้ แอร์เย็นไง
พอดีเต้นแล้วขำตัวเองเลย แล้วนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ขึ้นมาโอ้ยตายตายตาย เต้นใส่ทีวีเลยป่ะ
พ่อแม่เขาชินแล้วเขาไม่อายแล้วล่ะ
มาถึงตรงนี้ต้องยอมรับว่าตีพยายามแล้วตีพยายามแล้ว
ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์มานะครับเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่ใน
พี่เขาให้เกียรติเลยบอกว่ามาเป็นเงาเสียงปอนน้ำเลยได้ไหมเขาบอกโหพี่ช่วงนี้กำลังร้อนเงินกำลังร้อนเงิน
อ๋อถ้าเป็นปกติไม่มา
ครับผมไม่แล้วอยากจะบอกมากเลยตอนที่เขาติดต่อมาบอกว่าให้มาเต้นเพลงของปอเนี่ยผมต้องเก็บไปฝันเลยนะครับเพราะว่าผมเคยดูเขาเวลาเขาเต้นมันแรงมากตีนึกออกไหมท่าเด้งท่าบี้ท่าบทคือเด้งบทบี้บทบี้
ใช่ครับ
ภรรยาผมต้องตกใจอ่ะเพราะว่าผมละเมอเด้งทั้งคืนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพราะว่าฝันถึงปอครับ
เลยได้ลูกคนที่สองมาเลย
ไม่ใช่ครับผมไม่แต่มันต้องแบบอย่างนั้นจริงๆต้องนึกเนื้อเพลงแล้วก็เด้งไปด้วยตลอดเวลาครับถึงขั้นเก็บไปฝัน
จะไปฝันแล้วก็เด้งอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
แต่เมียบอกนะครับ
ใช่ครับ
เรียก L L L
ใครอ่ะ
เฮ้ยอ๋อวันนั้นที่
ใช่ครับ
L ที่ในกรุ๊ปฟุตบอลใช่ไหม
เฮ้ยตีอย่าไปพูดอย่างนั้นดิเรากลับตรงเวลาทุกวัน 4 ทุ่มถึงบ้าน
นี่กูแค่จั่วนะพวกมึงต่อกัน
โอเค
ครับ